คุณกำลังอยู่กับเราในรายการ 3 ทับ สวัสดีปีใหม่ครับ วันนี้เราก็จะมาถามเพื่อนกันนะครับว่า หลังปีใหม่นี้เพื่อนๆอยากเปลี่ยนอะไรใหม่กันบ้าง มีเพื่อนไหมครับเพื่อนครับปีหลังปีใหม่นี้อยากเปลี่ยนอะไรบ้างครับ
เปลี่ยนแปลงใหม่ค่ะ
เปลี่ยนแปลงใหม่เลยครับโอ้โห ว่าครับ
ไม่เอาค่ะ
โอ๊ตนะครับโอ๊ตครับ หลังปีใหม่นี้อยากเปลี่ยนอะไรครับ เปลี่ยนอาจารย์วิชา10 โมง เปลี่ยนอาจารย์วิชา10 โมงนะครับ
ได้กดแกงต้มกี่คน
โอเคครับ
เฮ้ยเด็กเดินมา
นี่เป็นนะครับเป็นครับหลังปีใหม่นี้อยากเปลี่ยนอะไรบ้างครับ
เปลี่ยนหมดค่ะยกเว้นเปลี่ยนอยู่อย่าง ยกเว้นไม่เปลี่ยนอยู่อย่างเดียว
อะไรครับ
เพื่อนค่ะ
โอ้โหเป็นครับ สองนาที
ไม่เป็นไร
อย่าเลยครับ มันออกรายการสดอยู่ อมรพันธ์ครับ หลังปีใหม่นี้อยากเปลี่ยนอะไรครับ
ไม่อยากเปลี่ยนค่ะเพราะว่าที่มี
อ๋อแล้วอยากได้อะไรใหม่ๆเพิ่มไหมครับ
เสกสรรใหม่
อยากให้ครับเปลี่ยนกัน ดีมากเลย
อยากได้ไหมครับ ไม่ครับเป็นคนที่พอเพียงมากครับต้องนับถือครับ
ต้องมาได้เลย
ผมไงครับ
ครับ
หลังปีใหม่นี้อยากเปลี่ยนอะไรบ้างครับ
เปลี่ยนนิสัยของแคมครับ
เปลี่ยนนิสัยใครนะครับ
ของแคมวัชรินทร์แซ่หลิงครับ
ใครเลือกโอ้โหบอกได้เลย
ว่าพูดมากเลยตอนนี้ครับให้พูดให้น้อยๆ
โอเค
แล้วก็หยุดกวนตีนมากนะครับ
โอเคครับเหล้ายังไม่ลดเลยอย่ามาพูดกับผม เฟิร์นครับ หลังปีใหม่นี้อยากเปลี่ยนอะไรบ้าง แล้วอยากได้เพิ่มอยากได้อะไรเพิ่มอยากได้อะไรใหม่ๆ ไม่อะครับ โอเคครับ โอเค พอใจในสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว ครับผม ตามครับ หลังปีใหม่นี้อยากได้อะไรใหม่หรือว่าเปลี่ยนอะไรใหม่ไหมครับ
เป็นไรเจ๊
คนบ้าไม่อยากเปลี่ยนนะครับ แล้วที่มีนี่ดีพออยู่แล้วใช่ไหมครับ โอ้ยก็ถือว่าเป็น ดีคนหนึ่งนะครับสุดยอดจริงๆมิกครับ
นะ
หลังปีใหม่นี้อยากเปลี่ยนอะไรหรือว่าได้อะไรใหม่ไหมครับ
สิ่งที่อยากเปลี่ยนก็คืออยากเปลี่ยนแปลงนะคะ
อ๋ออยากเปลี่ยนแปลงนะครับ
ใช่แล้วค่ะเพราะว่า ปีใหม่อยากเจอ ของใหม่ๆที่เร้าใจมากกว่าเดิมว่าค่ะ
สุดยอด โอเคครับผมก็เร้าใจนะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม แล้วก็เราก็รู้นะครับว่าเพื่อนๆทุกคนอยากได้อะไรใหม่หรือว่า
เฮ้ยมันเอาตัวมดเหรอ
อยากเปลี่ยนอะไรใหม่นะครับ ก็หลังปีใหม่นี้ผมก็ ว่าจะไปเที่ยวกับครอบครัวนะครับเป็นคนรักครอบครัว ก็ กับแม่ครับเที่ยวกับแม่แฟนเฟิร์นก็มีนะครับแต่ว่า ก็นะก็ไปเที่ยวกับแม่ครับ รักครอบครัวคนรักครอบครัวครับ โอเคครับวันนี้ก็จบรายการนี้แล้วนะครับสวัสดีครับ
เหมือนว่าไม่มีความหมายที่แท้มันแค่เพียงคำใหม่เพื่อสื่อสารเหมือนที่เมื่อวานเราเขียนผ่านจดหมายมันแค่เพียงภาษาก็เท่านั้นเองจะรักกันก็ชัดจะนัดกันก็ชัดจะชิงกันก็ชัดจะทิ้งกันก็ชัดจะรักกันก็ชัดจะนัดกันก็ชัดจะชิงกันก็ชัด
มาจูบูจูบูมีรูมีรูอีอีอูอูเพอเพอไปแลนซ์ไปแลนซ์เดวมาเดวมามาจูบูจูบูมีรูมีรูอีอีอูอูเพอเพอโอ้พระเจ้าช่วย
ภาษาใครคิดมาจากไหนเหมือนว่าไม่มีความหมายที่แท้มันแค่เพียงคำใหม่เพื่อสื่อสารเหมือนที่เมื่อวานเราเขียนผ่านจดหมายมันแค่เพียงภาษาก็เท่านั้นมันก็สื่อความหมายไม่ต่างกัน